กำแพงแสนแผ่น
สวัสดีครับ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะเกษตรกำแพงแสน KU78 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ ถือว่าเป็นวันสำคัญนะที่พวกเรากำลังจะจบการศึกษา แล้วก็ถือว่าเป็นการปัจฉิมนิเทศ นะครับ ซึ่งประมาณ 4 ปีที่แล้วนะพวกเราทุกคนนะครับก็อาจจะผ่านการปฐมนิเทศในช่วงเดือนมิถุนายน 2561 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะที่พวกเราได้จบการศึกษานะครับ คณะเกษตรกำแพงแสนนี่ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ในการผลิตบัณฑิตสายเกษตร สู่สังคมเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นเวลานาน โดยคณะเราได้มีความมุ่งเน้นให้บัณฑิตทุกคนนะครับ มีการดำรงตนอย่างมีสติเป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถในเชิงวิชาการ แล้วก็สามารถนำความรู้ไปสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและก็สังคม ในอนาคตได้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านิสิตชั้นปีที่4นะที่กำลังจะจบการศึกษา ทุกท่านนะครับ ก็จะได้รับความรู้จากคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้นั้นไปปรับประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดต่อตนเองและก็สังคม สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้นิสิตทุกคน จงประสบความสำเร็จในด้านของอาชีพและการงานในอนาคต แล้วก็มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโควิดนะครับ และขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ให้รู้รักหนักเอาเบาสู้รู้อดทนจะฝ่าฟันต่อไปให้มีชัยท่วมท้นคณะเกษตร ทุกคนกล้าผจญไม่หวั่นเลย